จากนั้นข้าก็ตัดสินใจที่จะตามโอเสี่ยวป้อออกมาข้างนอกเพื่อดูว่าเขาจะมีวิธีอะไรในการช่วยข้า เขาบอกว่าเขาอ่ะมีวิธีที่จะช่วยข้าได้ นี่เจ้าโอเสี่ยวป้อพาข้ามาเนี่ยมีวิธีอะไรที่จะช่วยข้าได้อย่างนั้นเหรอ จะตามหายังไงอะฮะ จะตามหาเจ้าหญิงยังไงเหรอโอเสี่ยวป้อ หรือว่าเจ้ามีคนที่จะช่วยข้าได้กันนะ ผู้ช่วยของเจ้าอะเป็นศิษย์ของพระกยาจกสินะ ที่จะบอกข้ามาพบอะไหนล่ะ คนไหนที่เจ้าจะให้มาช่วยตามหาเจ้าหญิง เฮ้ยใช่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 มันแน่นอนอยู่แล้วข้าเนี่ยนะกับผู้ช่วยอ่ะเราสองคนอ่ะสนิทกันสุดๆเลยอ่ะแล้วก็เป็นสหายสำคัญของพระกยาจกเราด้วยนะรับรองว่าคนเดียวจะต้องช่วยท่านในการตามหาเจ้าหญิงเจอแน่ๆเลยเชื่อข้าเหอะข้าเป็นขอทานมานานหลายปีแล้วอ่ะเรื่องนี้ข้าไม่พลาดหรอกในการตามหาคนนะนะเดี๋ยวเจอเพื่อนคนนี้ข้าซะก่อนนะคนนี้สุดยอดไปเลยข้าจะแนะนำให้ท่านรู้จักนะไม่ต้องจ่ายเงินด้วยนะบอกให้ฟรีนะ เออข้ารู้แล้วล่ะนะไอโอเสี่ยวป้อเอาสักทีสิไหนคนคนนั้นต้องเก่งมากแน่ๆเลยใช่ไหมคนไหนล่ะพาข้าไป เฮ้ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวเจ้าจะรู้เองนะตามข้ามาทางนี้ดิไหนล่ะเพื่อนของท่านน่ะโอเสี่ยวป้อนี่ไงนี่ไงเพื่อนข้าตัวนี้เองอ่ะเฮ้ยนี่เพื่อนเจ้าเป็นหมาเหรอเนี่ยนึกว่าเจ้าจะพาข้ามาหาใครที่ไหนได้ก็พาข้ามาหาหมา
โฮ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 
นี่ตัวนี้มันชื่อไต้ป้อนะมันเก่งมากๆเลยนะถ้ารู้เปล่าอย่ามองมันที่รูปลักษณ์ภายนอกนะเดี๋ยวลองเอาของมาให้มันดมหน่อยให้มันตามหาเดี๋ยวก็หาเจอเองอะนะตัวนี้เก่งสุดไปเลยนะเชื่อกันสิโถยโอเสี่ยวป้อนึกว่าจะพาข้ามาหาใครที่ไหนได้ก็พาข้ามาหาหมาชื่อไต้ป้อเนี่ยนะถ้าอย่างนั้นก็ลองเอาของขององค์หญิงให้มันดมก็แล้วกันที่เป็นป้ายหยกที่ข้าพบอะว่ายังไงไต้ป้อได้กลิ่นอะไรไหม
โฮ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 ตามใต้ป้อมาเลยครับเดี๋ยวใต้ป้อจะพาไปหาเอง
เฮ้ยไต้ป้อมันวิ่งไปแล้วอะเนี่ยเธอก็วิ่งตามมันไปสิเร็วมีไต้ป้ออยู่ด้วยอะพวกเราตามหาเจอแน่นอนแค่วิ่งตามมันไปก็พอนะท่านเสียวไปไปแบบนี้หมามันจะตามเจอไหมเนี่ยเอาเร็วๆสิเจ้าไต้ป้อรีบตามหาเร็วเข้าหาเลยเจอยังอะองค์หญิงไปทางไหนอะสุดท้ายข้าก็ต้องมาวิ่งตามหมาเนี่ยนะ
โฮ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 
เฮ้ยแล้วหมามันพูดอะไรอะโอเสี่ยวป้อแล้วข้าจะฟังมันรู้เรื่องไหมเนี่ยมันบอกอะไรอะเจ้าแปลภาษาหมาให้ข้าฟังทีลองดูก่อนซิว่ามีเบาะแสอะไรหรือเปล่ามันพาเรามาอยู่แถวเนี้ยได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวข้าแปลภาษาหมาให้ก่อนนะแป๊บนึงดูเหมือนว่าแถวนี้จะมีเบาะแสนะให้ท่านลองหาดูอ่ะถ้าลองหาดูแถวแถวนี้ก่อนนะท่านเสี่ยวไปไปเออเออโอเคโอเคเดี๋ยวข้าลองหาดูแถวนี้ก่อนแล้วกันมีเบาะแสอะไรไหมก็ไม่รู้นะแต่ว่าเจ้าไต้ป้อน่ะมันพาเข้ามาแถวนี้ก็ต้องมีแหละเหมือนเราจะเจอบางอย่างนะที่ทำตกอยู่แถวเนี้ยเนี่ยเจ้าลองดูซิว่าเนี่ยมันคืออะไรอ่ะนี่มันคืออะไรกันนะป้ายคาดเอวอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ท่านท่านดูตรงนี้ดิ ป้ายคาดเอวที่เราพบอะ มีรูปหน้าหมาป่าอยู่ด้วยอะหรือว่าจะเป็น ป้ายคาดเอวของพวกสภาหมาป่าคลามอะ สภาหมาป่าคามอย่างนั้นเหรอ มันคืออะไรอะสภาหมาป่าคามอะ สภาหมาป่าคามอะนะมันก็คือแบบเป็นกองโจรอะไรอย่างเงี้ยที่กองโจรนอกด่านนะที่ขึ้นเชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมอำมหิตมากเลยนะ ทั่วยุทธจักรเนี้ย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังกองโจรกลุ่มเนี้ยคือพวกชาวเหลียวอ่ะแต่ว่าไม่นึกนะว่าคนพวกเนี้ยมันจะมาที่เจียงหนานกันนะดิ น่ากลัวเนี่ยท่าน ถ้าเป็นชาวเหลียวสินะ ที่ลักพาตัวองค์หญิงไปอ่ะ เฮ้ยไต้ป้อเราไปกันเถอะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้ไต้ป้อตามหาไปก่อนละกันเผื่อจะได้เบาะแสอะไรมากขึ้นอ่ะ สุดท้ายฉันก็ต้องมาวิ่งตามหมา ไต้ป้อตรงนี้มีรอยเท้าเต็มไปหมดเลยอ่ะ หรือว่าจะเป็นรอยเท้าของคนร้าย คนพวกนั้นอาจจะระวังตัวน้อยลงนะ มาบริเวณพื้นที่เนี้ย เฮ้ยท่าน ถ้าเกิดว่าเราตามรอยเท้าไปเนี่ย พวกนั้นน่ะมุ่งหน้าไปทางตะวันออกนะ มันอาจจะเป็นแผนการลวงก็ได้นะ เฮ้ยไต้ป้อแปลกจังเลยอ่ะ ทำไมไต้ป้อมันวิ่งมาทางนี้ได้ล่ะ มันไม่น่าจะมาทางนี้เลยนะ มันน่าจะวิ่งไปทางใต้ดิ โอ๊ย แล้วฉันจะเชื่อใครดีวะเนี่ย เชื่อไต้ป้อหรือโอเสียป้อดีอะ เชื่อคนหรือเชื่อหมาดีอะ เอาเป็นว่ายังไงก็เชื่อคนไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเสียป้อ ข้าจะตามเจ้าไปแล้วกัน ได้เลยเลย เดี๋ยวข้าพาไปนะ ตามข้ามานี้นะ อ้าว นั่นพวกตึงแชทวงกับพี่ลีหูฮวนนี่ ข้าเจอเบาะแส ที่บอกว่าโจรนั่นน่ะมุ่งตรงไปทางป่าซือหุงอ่ะนะ เจอแล้วล่ะ เอ๊ะ ตรงนั้นเองเหรอ แต่ว่าตรงนั้นน่ะมีการคุ้มกันที่แน่นหนามากเลยนะ เหวงยี่ต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆเลยอะ ข้าว่าข้าจะไปตามนางที่นั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าคนที่นั่นน่ะเยอะมากเลยนะ พวกมันน่ะ แต่ช่างเถอะพวกเราพี่น้องร่วมแรงร่วมใจกันยังไงก็สำเร็จอะนะ ใช่ถึงแม้ว่าต้องเข้าถ้ำเสือก็ตาม ข้าต้องไปตามแม่นางเหวงยี่กลับมาให้ได้ พวกเราไปกันเถอะนะทุกคน จากนั้นข้ากับพรรคพวก ก็เข้าไปในป่าเพื่อไปตามหาองค์หญิง และข้าก็ได้เจอกับพวกเหล่าร้ายทั้งหลาย ทำให้พวกเราทั้งสี่คนต้องต่อสู้กับพวกโจรที่ลักพาตัวแม่นางเตี่ยเหวงยี่ของข้าไป ดูเหมือนว่าจะมาถูกที่ซะแล้ว จัดการพวกมันเร็วพวกเรา ช่วยกันเร็ว
เฮ้อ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 พวกข้าน่ะเป็นคนของชาวเหลียวหรือไม่อะเจ้าไม่ต้องมาสาระแนรู้หรอก อยากรู้นะก็ไปถามเอาในนรกกันเลยก็แล้วกันนะ
เฮ้ยพูดจาอย่างนี้มันสามหาวเกินไปแล้ว เราต้องจัดการมันเดี๋ยวนี้เร็ว เร็ว พี่ตึงแชทวง แล้วเข้าโอเสียป้อ แล้วก็ศิษย์พี่ลีหูฮวน จัดการพวกมันเก็บกวาดให้หมด แล้วพาตัวแม่นางเตี่ยเหวงยี่กลับมา รอข้าก่อนนะแม่นาง ข้าจะไปช่วยท่านเดี๋ยวนี้แล้วอะ นั่นไงหัวหน้าโจรอยู่ตรงนั้น ใช่หรือเปล่า มันใส่หน้ากากปริศนาไม่รู้เป็นใครอะนะ เฮ้ยถ้าคิดว่าแน่จริงแกก็เข้ามาเลยสิเว้ย เฮ้ยบังอาจมากนะบุกรังโจรเนี่ย ไม่เนี่ย หุยนี่มันเกินไปแล้ว นี่พวกเรารีบช่วยกันเร็วเข้า จัดการมันฆ่าตัวนี้เลย ตัวใหญ่เนี่ยแหละ แกนี่เอาหญิงไปไว้ที่ไหนนะ บังอาจมากนะ แล้วพาตัวนี่ ต้องเจอท่าท่านี้ของข้าซะหน่อย ท่าควงหอกอะ จัดการมัน นั้นข้าก็ได้ต่อสู้อย่างดุเดือดร่วมกับสหายเพื่อที่จะไปช่วยเจ้าหญิงเดวิงยี่ของข้ากลับคืนมา ตอนนั้นเองท่านตึงแชปังก็ปรากฏตัวขึ้น ดูเหมือนว่าพวกโจรพอเห็นหัวหน้าพรรคตึงก็จะรีบหนีไป เฮ้ย หัวหน้าพรรคยอดสวรรค์มาวะ พวกเรารีบถอยไปก่อนเร็วเข้า รีบไปบอกหน่วยอื่นให้ระวังตัวด้วย มีผู้มีอำนาจมาทางนี้เรารีบหนีก่อนเร็ว เฮ้ยพวกโจรมันหนีไปทางนั้นแล้วอ่ะ เราจะตามดีเปล่าวะ ตามไปไหม ยังไม่เจอตัวเจ้าหญิงเลยอ่ะ ไปหาตัวเจ้าหญิงก่อนเร็วเข้า นางอยู่ที่ใดอ่ะ นางอยู่แถวนี้หรือเปล่า นางถูกจับตัวอยู่แถวนี้แน่ๆ ตามมาเร็วทุกคน อ้าว ศิษย์พี่ตึง เหวงเยี่ยถูกคนของสภาหมาป่าคำลักพาตัวไป นางน่าจะอยู่แถวนี้นะ ท่านตึงแชปัง หัวหน้าพรรคยอดสวรรค์ ท่านพบนางหรือเปล่า บอกข้ามาเถอะ เออ นี่พวกเจ้าก็อย่าเพิ่งตื่นตัวไปอะไรนักหนาเลยนะ ข้ารู้แล้วล่ะ พวกนั้นน่ะ มาเพื่อที่จะชิงขนนกยูงอะนะ มันจะเอาขนนกยูงนั่นแหละ ขนนกยูงงั้นเหรอ และลักพาตัวองค์หญิงไปเพื่อแลกเปลี่ยนกับขนนกยูงงั้นเหรอ เลว พวกมันนี่ชั่วช้าจริงๆอะเลวมากเลยนะ ใช่แล้วล่ะนะ ความละโมบอะทำให้คนเสียสติแบบนี้แหละ แต่ก็อย่ากังวลไปเลย ตอนเนี้ยน่าจะมีคนที่รอจัดการเรื่องนี้อยู่อะ ตามข้ามาทางนี้สิมา เดี๋ยวตึงแชปังจะพาพวกเจ้าไปพบเอง เอ้ยขอบคุณมากเลยศิษย์พี่ตึง ไหนองค์หญิงอยู่ไหน ตอนเนี้ยมีคนต้องมาเสี่ยงชีวิต เพราะว่ามันอีกครั้งแล้วนะไอ้เจ้าขนนกยูงเนี่ย หัวหน้าซิมการที่เจ้าต้องรับภาระเรื่องขนนกยูงเอาไว้ คงจะไม่หนักหนาเกินไปสำหรับเจ้าหรอกนะ หัวหน้าซิม ความละโมบของผู้คนในใต้หล้าไม่ได้เริ่มต้นจากขนนกยูง แล้วก็ไม่ได้สิ้นสุดที่ขนนกยูง แอลุกกวนอิมโน เรื่องวันนี้เป็นเจ้าเองสินะ ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดน่ะ แอลุกกวนอิมโน น้องเหว่งยีอย่าได้เข้าใจผิดไป นี่มันแค่กองโจรชาวคีตัน ทรงเหลียวนั้นสัมพันธ์กันฉันพี่น้อง ข้าอยู่เบื้องหลัง เรื่องพวกนี้ได้ยังไงกันล่ะ เจ้าคิดว่าเป็นข้านั่นเหรอ ที่เป็นคนทำร้ายเจ้า จะประเมินผิดไปไหมล่ะ เรื่องนั้นน่ะ แต่ข้าว่าท่านน่าสงสัยมากเลยนะ นี่เจ้ายังจะเล่นลิ้นอยู่อีกเหรอ เป็นพวกเจ้าใช่ไหมที่ลักพาตัวเจ้าหญิงไป
ช่างเถิดท่านยอดฝีมือ ถ้าองค์หญิง แอลุกกวนอิมโหนองค์หญิงแอลุกคนนี้เนี่ยยืนการแบบนั้นก็ขอให้เป็นไปตามสนธิสัญญาด้วยละกัน สนธิสัญญาสงบศึกระหว่างชาวเหลียวกับพวกเราชาวต้าซ่ง ระหว่างที่เดินทางมายังไคฟงเนี่ย ก็ขอให้อย่าได้นอกเส้นทางและก่อเรื่องวุ่นวายใดๆ ข้าเกือบแย่เพราะถูกลักพาตัว อาจจะเป็นฝีมือของทหารเหลียวก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ จริงไหมล่ะองค์หญิงแอลุกหลวง
พวกเจ้าจะมองข้าเป็นคนร้ายจริงๆอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่า ข้าก็มีน้องสาวคนหนึ่งนะ อายุพอๆกับเจ้านั่นแหละเตียเหว่งยี่ เจ้าจะมาคิดร้ายต่อข้าแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ เอาเป็นว่า เช่นนั้นพวกเราชาวเหลียวก็ต้องขอตัวก่อน ไว้พบกันใหม่ในพระราชพิธีหมื่นพรรษาแห่งเมืองไคฟงกันแล้วกันนะ องค์หญิงเตี่ยวเหว่งยี่ ก็หวังว่าเจ้าจะมีวันรอดถึงครานั้นน่ะนะ ข้าองค์หญิงแอลุกกวนอิมโหนก็ต้องขอตัวก่อน อลาง รวมพล รีบนำทัพกลับไปยังที่ประทับเดี๋ยวนี้
รับทราบแล้วค่ะองค์หญิง
ดูเหมือนว่าองค์หญิงนั่นอาจจะน่าสงสัยนะ และข้าก็ได้พบกับหัวหน้าพรรคซิงแล้วก็พี่ตึงแชปัง เมื่อครู่ข้าได้ยินว่าท่านคุยกันเรื่องขนนกยูงเหรอ ใช่หรือเปล่า ท่านพูดกับท่านซิมโกฮงเรื่องขนนกยูง มันเป็นยังไงกันแน่ล่ะ ข้ารู้ว่าเจ้าจะพูดอะไร แต่หากมองในมุมซิมโกฮงเรื่องขนนกยูงเป็นเรื่องที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ในเวลาสั้นๆ เมื่อครู่หัวหน้าซิมบอกว่าจะให้คำตอบศิษย์พี่ที่ไคฟงสินะเรื่องขนนกยูงอะไรนั่นน่ะ เฮ้อเฮ้อเขาต่อเวลาจากเจียงหนานให้ไปที่เมืองไคฟงได้ใครจะรู้ เขาอาจจะต่อเวลาจากไคฟงไปที่อื่นอีกก็ได้ไม่รู้ว่าเขาจะบอกข้าอะไรอ่ะไอหมอนั่นก็ชอบพูดอะไรกำกวมกำกวมไปหมด ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยอะต้องแปลตลอดอะภาษามันอะ
เฮ้ยศิษย์พี่ตึงอย่างนั้นเองสินะ คงลำบากท่านแล้วนะ
เฮ้ยพวกเจ้าก็ไปพักก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวข้าจะให้คำตอบตอนที่ถึงเมืองไคฟงก็แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าไอ้ซิมมันจะมาลูกไม้ไหนกับข้าอีกอะสิ หากเจ้าสนใจจะเข้าร่วมพรรคยอดสวรรค์ของข้านะ ก็ไปพบกับโซ่สวยแปะแล้วกันนะ เอาไว้ไปพบเขาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปพบกันที่เมืองไคฟงนะ แล้วก็ต้องขอตัวก่อนละ
หัวหน้าพรรคตึงไปแล้ว ข้ากลับมารวมตัวกับเพื่อนอีกครั้ง เหวงยี่ นี่เจ้าไม่เป็นอะไรนะ ไม่สิ องค์หญิง ท่านคือองค์หญิง ข้าข้าไม่เป็นไรข้าสบายดีท่านยอดฝีมือ หากอยู่ระหว่างการท่องยุทธภพ เจ้าอ่ะ ช่วยเรียกข้าว่าเหว่งยี่เหมือนเดิมได้ไหม ไม่ต้องเรียกข้าว่าองค์หญิงนะ ได้หรือเปล่าล่ะ
นางให้ข้าเรียกชื่อของนางอ่ะ เออ ก็ได้ ข้าจะเรียกท่านว่าเหวงยี่นะ แบบเดิมอ่ะ
วันนี้เหว่งยี่ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือข้าเอาไว้นะ ขอบคุณทุกคน ทุกสำนักเลย ชาวยุทธทุกคนที่ช่วยข้าไว้
หญิงอย่าได้เกรงใจกัน พวกเราเป็นแค่กลุ่มเล็กๆแห่งยุทธภพ ข้ารับหน้าที่ผู้นำ หากเจ้ามีเรื่องอะไรก็มาหาที่พักของข้าได้นะ ข้าเรียกหูห่วง เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ดีแล้วแหละที่ท่านรอดมาได้อะนะ ไม่ต้องขอบคุณอะไรกันหรอกนะ
ข้าต้องไปพบกับหัวหน้าซิมที่คฤหาสน์ริมทะเลสาบก่อน เพราะเขาทำหน้าที่อารักขาข้าอยู่นะในตอนนี้ ที่กำลังคุ้มกันข้า เดี๋ยวข้าจะต้องจากเจ้าไปอะนะ
เออเบงยี่ ถ้าอย่างนั้นนะข้าข้าขอไปส่งเจ้านะ ข้าขอไปส่งอ่ะ ข้าอยากจะไปส่งนาง ข้าไม่อยากจะรีบจากกับนางตอนนี้เลยอ่ะ เมื่อครู่หัวหน้าซิมได้ตัดสินใจ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่เด็ดขาดเอามากๆ ในการคุ้มกันองค์หญิง และพานางเสด็จในครั้งนี้
ซิมและหัวหน้าพรรคตึงอ่ะเป็นคนที่หาพบได้ยากในยุทธภพจริงๆอ่ะนะ ท่านเสี่ยวไปไป ท่านมาส่งข้าแบบนี้ไม่อยากจะแยกจากข้าอย่างนั้นเหรอ พวกเราอ่ะก็มาถึงแล้วนะ
เออเวงยี่ รอเดี๋ยวนะ ข้ามีธุระจะคุยกับหัวหน้าซิม หัวหน้าซิมนี่คือจดหมายอีกฉบับหนึ่งที่ศิษย์พี่ข้านะเขียนให้ท่านนะ ท่านรับเอาไว้สิ ขอบคุณนะ รบกวนเจ้าซะแล้ว เดี๋ยวจะรับจดหมายนี้ไว้เองนะ
หัวหน้าซิม ข้ารู้ว่าเจ้ามีเหตุผลของเจ้าเกี่ยวกับเรื่องขนนกยูงนั่นนะ ข้าคิดว่าหัวหน้าซิมอาจจะมีเหตุผลบางอย่างอยู่ใช่ไหม
ผู้ที่รู้จักข้าล้วนบอกว่าข้านั้นเป็นกังวล แต่หากเป็นผู้ที่ไม่รู้จักนั้นก็จะบอกว่าข้าน่ะเป็นพวกที่ปรารถนาสิ่งใดๆ การเป็นผู้แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะสามารถทำให้สิ่งที่ปรารถนาเป็นจริงได้ ถ้าเจ้าอะอยากเข้าร่วมพรรคมังกรคามนะ เจ้าก็ไปพบกับนำเจิงก็แล้วกัน เดี๋ยวเขาอะจะให้เจ้าอะสมัครเข้าพรรคเองอะนะ
หัวหน้าซิม แต่ข้ายังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องนั้นเลย
เอาเถอะ เอาเป็นว่าข้ามาล่ำลาองค์หญิงก่อน
ข้าดีใจที่ได้รู้จักกับท่านยอดฝีมือเช่นเจ้าในครั้งนี้นะ ข้าดีใจที่เราได้พบกันนะท่านเสี่ยวไปไป
องค์หญิงดูท่าทางจะเขินอายข้ายังไงก็ไม่รู้ในตอนที่เราเดินจะจากกัน ข้าเองก็ดีใจเช่นกันที่ได้รู้จัก องค์เออ ต้องเรียกท่านว่าเหวงยี่สินะ ข้าดีใจที่ได้รู้จักท่านนะเหวงยี่ แล้วก็พวกเพื่อนๆคนอื่นในยุทธภพนี้ด้วยที่ดีจริงๆนะ ที่เราได้เป็นเพื่อนกันน่ะ
จริงสินะ
เออเออจริงสินี่เป็นจี้หยกของท่านน่ะที่ข้าเจอ ในหอกังวานเนี่ยตอนที่ท่านหายตัวไปมันควรจะเป็นของท่านสินะองค์หญิง ท่านรับมันคืนไปก็แล้วกันนะนี่จี้หยกของท่าน
บนจี้หยกเนี้ยเป็นหยกที่ข้าสลักเอาไว้สี่พยางค์คำว่าความสันติสุข เป็นคำเหล่านั้น หากยอดฝีมือไม่รังเกียจ ข้าขอมอบมันให้กับเจ้าแล้วกันนะ เก็บเอาไว้เถอะ
ข้าข้าจะรังเกียจได้ยังไงล่ะข้าจะเก็บรักษามันไว้อย่างดีเลยนะองค์หญิง องค์หญิงอุตส่าห์มอบป้ายหยกให้ข้าทั้งที นี่เป็นของสำคัญของท่านแท้ๆแต่ก็ยังให้ข้า
หากเจ้ามาที่ไคฟงก็มาพบข้านะ แล้วข้าจะพาเจ้าไปกินปลาคาร์ฟหวงโหดีไหมล่ะ
ท่านชวนข้าไปกินข้าวเหรอได้เลยคำไหนคำนั้นเนี่ย เขาบอกว่าผู้หญิงที่มีใจจะมอบป้ายหยกให้อีกฝ่ายจะเป็นของแทนตัว ข้าได้ป้ายหยกนี้จากนางหมายความว่านางต้องมีใจให้กับข้าแน่ๆเลย ข้าเองก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะแม่นางเตี่ยวหวิงยีแต่ว่านางไปถึงองค์หญิงอ่ะ ข้าจะบังอาจเอื้อมไปถึงนาง มันก็ไม่ควรนะนะ ยังไงข้าก็จะเก็บของสำคัญของนางเอาไว้ล่ะ เพื่อเป็นของแทนใจระหว่างเรา